สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าของคุณครูนะครับ ชั่วโมงนี้เราเจอกันในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและก็วัฒนธรรมนะครับวันนี้นะครับเรายังอยู่ในเรื่องของ โอวาทสามนะครับ วันนี้คุณครูก็จะพาไปเรียนรู้ในเรื่องของเบญจธรรม นักเรียนทราบหรือไม่ว่าคำสอนของศาสนาของพวกเรานะครับที่เป็นศาสนาพุทธในเรื่องเบญจธรรมนั้นเกี่ยวข้องนะครับ ในการทำความดีด้านใดบ้าง นักเรียนจำศีลห้าได้ไหมครับ ศีลห้ามีอะไรบ้าง อ่าวันนี้เบญจธรรมนะครับก็จะสอดคล้องนะครับกับศีลห้า ส่วนสอดคล้องอย่างไรนั้นนะครับเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ เบญจธรรมนะครับก็คือหลักธรรมที่สนับสนุนให้คนทำความดีครับ ควรปฏิบัติ ที่ควรปฏิบัติเลยมีทั้งหมดอยู่ห้าประการนะครับได้แก่หนึ่งครับมีเมตตากรุณา คำว่ามีเมตตากรุณาก็คือการช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นนะครับอย่างเช่นรูปเด็กน้อยนะครับเจอสุนัขที่ข้างทางสุนัขหิวโหยเด็กน้อยก็เลยเอาอาหารให้สุนัขกินไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์นะครับ เราต้องมีเมตตา ต่อกันเพราะเป็นสัตว์โลกนะครับที่อาศัยอยู่ร่วมกัน เหมือนกับเราเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวอยู่ที่บ้านนะครับถ้าเรามีความเมตตาต่อสัตว์เลี้ยงของเราสัตว์เลี้ยงของเราก็จงรักภักดีกับเรา เห็นไหมครับอันนี้คือเรื่องของอาการมีเมตตากรุณานะครับต่อมาครับ มีสัมมาอาชีวะ ก็คือการประกอบอาชีพในทางที่สุจริตครับ ประกอบอาชีพในทางที่สุจริตอย่างไรเช่นเห็นไหมในรูปภาพครูยกตัวอย่างชาวนามานักเรียนอย่าคิดว่าอาชีพชาวนาเป็นอาชีพที่ต่ำต้อยนะครับถ้าไม่มีชาวนา เราก็ไม่มีข้าวกิน อย่างเช่นคุณครูคุณครูนะครับออยู่บ้านก็ทำนาในเวลาว่าง เห็นไหมครับในช่วงเวลาทำนานะครับคุณครูเลิกเรียนไปคุณครูก็ไปทำนาช่วยคุณพ่อคุณแม่ เหมือนกับที่บ้านของนักเรียนในหลายๆคนนะครับพ่อแม่บางคนเป็นรับราชการนะครับแต่ว่าวันหยุดนะครับวันเสาร์อาทิตย์ก็ไปทำไร่ทำนาช่วยผู้ปกครองช่วยพ่อช่วยแม่ ที่บ้านของท่านเห็นไหมอาชีพนะครับไม่ว่าจะอาชีพไหนก็แล้วแต่ถ้าเราประกอบอาชีพที่สุจริตนะครับ อาชีพนั้นไม่มีคำว่าต่ำต้อย แต่วันใดที่เราประกอบอาชีพที่ไม่สุจริตครับวันนั้นแหละครับเป็นอาชีพที่เราต่ำต้อยและไร้ศักดิ์ศรีนะครับฉะนั้นแล้วเราต้องมีสัมมาอาชีวะก็คือการประกอบอาชีพในทางที่สุจริตครับต่อมามีความสำรวมในกามคือ พอใจและยินดีในคู่ครองของตนเห็นไหมครับสอดคล้องกับศีลห้าเลยนะครับกาเม สุมิชาจารานะครับ อันนี้ก็คือสำรวมในกามครับไม่ว่า เรานะครับตอนนี้เรายังเป็นในวัยเรียนอยู่แต่อนาคตข้างหน้านะครับให้เราจำคำคุณครูไว้เลยว่าให้มีความสำรวมในกาม คือการพอใจและยินดีในคู่ครองของตน นะครับถ้าอนาคตข้างหน้าเหมือนที่คุณครูพูดไปนะครับนักเรียนมีสามีมีภรรยามีคู่ครองชีวิตนักเรียนเราต้องรักนะครับและช่วยเหลือกัน อ่ามีความสามัคคีมีความรักกัน แล้วก็ช่วยกันสร้างอ่าช่วยกันพัฒนาให้ครอบครัวของตัวเองดียิ่งขึ้นนะครับ ไม่อ่านอกใจไม่นอกกายนะครับ ชีวิตคู่ของเรา อันนี้คือการมี ความสำรวมในกามนะครับ ต่อมาครับสี่ครับ มีคำสัตย์ คำว่ามีคำสัตย์ก็คืออย่าพูดโกหกครับ ให้เราพูดแต่ความจริง พูดด้วยถ้อยคำสุภาพอ่อนหวาน นะครับ เวลานักเรียนมาโรงเรียน คำสมัยพ่อขุนรามคำแหงมึงกูนะครับพยายามลดนะครับอย่าใช้ เราฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยต่อไปนะครับเราก็ คำพูดตรงนี้ก็จะหายจากปากของพวกเราไปหายจากความคิดของเราไปพวกเราก็จะมีคุณนะเธอฉันเรา นะเป็นคำพูดที่สุภาพ อันนี้นะครับก็คือมีคำสัตย์ ต่อมาครับข้อสุดท้ายข้อที่ห้ามีสติสัมปชัญญะ การมีสติก็คือมีความรู้ นะครับมีความรู้ตัวอยู่เสมอ ไม่ประมาทมีสติ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับให้เราคิดไตร่ตรองก่อนว่าสิ่งที่เราจะทำนะครับมันเป็นปัญหากับสังคมไหม มันเดือดร้อนกับคนรอบข้างหรือไม่ อ่าและการใช้ชีวิตของเราต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติ ถ้าวันใดนะครับเราใช้ชีวิตอย่างประมาทอย่างเช่นเดินข้ามถนนนะครับถ้าหากเราประมาท และมั่นใจในตัวเองมากเกินไปเราอาจจะพลาดและเกิดอุบัติเหตุได้ นะครับรวมถึงการ สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เลยก็ได้ ฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับคิดไตร่ตรองมีสติไม่ประมาทนะครับมีความรู้ตัวอยู่เสมออันนี้คือการมีสติสัมปชัญญะนะครับหลักเบญจธรรมครับมีทั้งหมดอยู่ห้าข้อนะครับนักเรียน จำให้ขึ้นใจและนำไปใช้นะครับในชีวิตประจำวันนะครับ วันนี้ครูก็มีใบงานเรื่องเบญจธรรมนะครับคำชี้แจงให้นักเรียนสรุปเบญจธรรมเป็นผังความคิดพร้อมตกแต่งให้สวยงามเบญจธรรมมีกี่ข้อครับนักเรียน มีห้าข้อครับนักเรียนก็ทำเป็นผังความคิดมานะครับจะทำเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่ โอเคครับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปวันนี้ครูก็ขอสวัสดีครับ